อ่ามาดูเรื่องนี้พี่ปอเมื่อวานนี้เราอ่านข่าวเรื่องท่อทิพย์กันจำได้ไหม
ใช่ๆ
เออที่ผู้ว่าชัด
คุณชัชชาติไปเจอเลยอา
ใช่ที่ผู้ว่าท่านไปวิ่งมา แล้วท่านก็ผ่านมาตรงนั้นพอดีแถวอารี
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปเจอพนักงานกวาดถนนนะนะแล้วก็เข้าไปคุยพนักงานก็ชี้นี่นี่นี่ตรงเนี้ยมันเป็นท่อทิพย์
ค่ะ ท่อทิพย์ อืม
สรุปมันเป็นประเด็นนะคุณผู้ชม ก็เป็นประเด็นแล้วทางด้านของผู้อำนวยการเขตพญาไทวันนี้ลงพื้นที่เลยนะคะ
ค่ะ เออ ต้องลงสิ
สรุป จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ท่อทิพย์นะเดี๋ยวเขามีเหตุผลเขามีบอกด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมดูเรื่องนี้คือเมื่อวานเนี้ยนะมันมีประเด็นค่ะประเด็นเรื่องท่อทิพย์หลังจากที่ท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะไปลงนี่นี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้อ่าแวะคุยแวะคุยอ่ะยังไงยังไงอ่ะเดี๋ยวถามเรื่องน้ำท่วมอ่ะเดี๋ยว
เหรอคะ? อา ค่ะ อาๆคือจริง ๆถามสารทุกข์สุกดิบก่อน
ใช
อา แล้วถามเรื่องน้ำท่วม
่ อันนี้ไงน้ำท่วมไหมอ่ะชี้เลยชี้เลย
ค่ะ
โอ้ยประเด็นนี้มาเลยค่ะอ่าทีนี้ตอนที่ท่านไปเนี่ยแวะทักทายพูดคุยกับพี่คนนี้เนี่ยพนักงานชี้ไปทางนั้นบอกท่อทิพย์อย่างที่บอกกลายเป็นประเด็นวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูท่อทิพย์กันหน่อยหรือท่อดัมมี่ที่มันเป็นประเด็นเอาตกลงมันทิพย์ไม่ทิพย์อยู่ที่ริมถนนย่านอารีค่ะแล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ยไอ้มังเจอเลยไปเจอกับผู้อำนวยการเขตพญาไทค่ะ
อืม อ๋อ
คุณเบญจานะคะอินทรวงศ์โชติที่ลงไปตรวจสอบท่อนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ท่านผอ.เขตมาบอกแบบนี้ว่าให้พนักงานเนี่ยเอาไม้มาแยงจุดท่อระบายน้ำพร้อมเปิดฝาท่อให้ดูด้วย
อืม อานี่ไง ๆแยงแล้ว ค่ะ
นะคะเนี่ยให้ทีมข่าวของเราดูแล้วบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ท่อทิพย์อย่างที่เป็นข่าวนะ
อ้อ
ท่านก็ชี้แจงต่อแบบนี้ว่า เมื่อวานนี้พนักงานทำความสะอาดเนี่ยอาจจะมีการสื่อสารกับท่านผู้ว่าคลาดเคลื่อนไปเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยท่านผอ.ท่านบอกท่านไปเจอกับพนักงานทำความสะอาดท่านนั้นแล้วเขาก็บอกว่าตกใจเมื่อวานเจอท่านผู้ว่ากระทันหันก็เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกก็เลยพูดไปแบบนั้นและท่านยังบอกต่อถนนในเขตพญาไทเนี่ยมันจะมีจุดน้ำท่วมขังหนักสุดก็อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตโดยเฉพาะหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยจะท่วมขังหนักแต่ตามเส้นถนนพหลโยธินจะมีแค่น้ำเอ่อปากท่อแต่ก็จะมีพนักงานทำความสะอาดคอยกวาดเศษขยะเอาใบไม้ออกให้ตลอดอยู่แล้วจึงให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาลงตรวจสอบหาปัญหาอีกครั้งป้องกันไม่ให้มันเกิดน้ำท่วมขังอ่าลองไปฟังเสียงท่านผอ.เขตหน่อยค่ะ
ค่ะ อา <chuckles> ค่ะ อ๋อ
ผอคะแล้วอย่างนี้มันดัมมี่จริงไหม
มันก็น้องดูมันก็ไม่ได้ดำนี่อ่ะน้องดูอ่ะ
ไม่ดัมมี่ครับมันมันมีการเชื่อมต่อลงท่อระบายน้ำหลัก
น้องดูอ่ะ
อ๋อ นี่คือเอาเอาไม้แยงให้
อ่าน้องดูอ่ะ
เนี่ย
ใช่ใช่
ดูเลย
ทดสอบให้ดูแล้ว
ค่ะ มันก็ไม่ได้ดำมี่อ่ะ
แต่ว่าในความหมายของเขาเมื่อวานเขาอาจจะเขาอาจจะ
น้องเขาบอกเขาตกใจอ่ะเขาก็เลยว่าตรงนี้มันมีน้ำแต่เขาเจอท่านผู้ว่าอยู่ตรงตรง
อ๋อ ค่ะ
โน้นอะค่ะเขาก็เลยชี้มาทางนี้เขาว่าอย่างนี้ว่ามันยังพอมีน้ำอยู่เขากลัวท่านผู้ว่าจะตำหนิ
อ๋อ ค่ะ
โอ้ มันเป็นแบบนี้
ค่ะ
โอ้เหตุและผลคือตรงนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราคุณต่ายเนี่ยก็ถามเลยนะตกลงดัมมี่ไหมอะท่าน
อา ๆ ๆ
อ่ะ ทีนี้เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปถามคุณชัชชาติอีกครั้งด้วยนะคะก็บอกว่าหลังจากที่ลงไปเจอแล้วก็เห็นปัญหาเนี่ยอ่ะก็มีการสั่งให้รองผู้ว่าเนี่ยไปดูแล้วก็แก้ไขแล้วแหละมันก็เป็นปัญหาเส้นเลือดฝอยคนที่นั่งบริหารอยู่ข้างบนจะไม่เห็นหรอกนะแต่พนักงานกวาดถนนของกรุงเทพที่เขามีกันอยู่เป็นหมื่นๆคนเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
ซึ่งกระจายอยู่ในแต่ละเขตแต่ละจุดเขาจะรู้ถึงสภาพปัญหาดีก็อยากจะให้ช่วยแจ้งกันเข้ามาจะได้แก้ปัญหาให้ทั้งกรุงเทพวันเดียวจริงๆก็รู้ปัญหาหมดแล้วแหละ
อ๋อ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะฝึกให้พนักงานทำความสะอาดของกรุงเทพให้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันค่ะ Traffy Fondue ใช้ให้เป็นจะได้แจ้งปัญหาเข้ามาได้ทั้งสองทางท่านบอกต่อนะปัญหาท่อน้ำทิพย์อะมันไม่ได้ตำหนิหรือลงโทษใครนะเข้าใจคนทำงานทั้งหมดแหละเรื่องนี้ผอ.เขตพญาไทก็ลงไปแก้ไขแล้วท่านยังบอกต่อนะคะคุณชัชชาติบอกว่าวันนี้เดี๋ยวทุกคนเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีคิดให้ได้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแจ้งปัญหาและขับเคลื่อนการทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะ อะ จริง ๆ เจ้าหน้าที่เขาไม่ผิดนะ คือเขาแจ้งปัญหา
อืม
เขาพบปัญหาเขาก็บอกได้
ใช
แล้วเราก็จะได้ตรวจสอบว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริง
่ แต่ท่านพูดถูกอย่างหนึ่งนะว่าคนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะคนที่เขาได้ใช้อย่างพี่พนักงานกวาดถนนเขาจะรู้ดีว่าปัญหามันคืออะไรอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อา